สวัสดีครับท่าน ผู้ที่ชมอยู่ทางบ้าน ทั้งในประเทศ และ ต่างประเทศนะครับ ผมได้ มีโอกาสพูดคุยกับหลายๆคนนะครับ ได้กล่าวพูดถึง รายการของเรา แล้วก็เขามาขอบคุณเรา นะครับเกี่ยวกับ รายการที่ ช่วยแนะนำ วิธีการดำเนินชีวิต และก็ ช่วยแนะนำความคิดต่างๆจากนั้นผมก็ดีใจนะครับว่ารายการของเรา ได้ สร้างคุณสร้างประโยชน์ ได้ให้ข้อคิด และก็ได้ให้ความสว่างกับชีวิต วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็มาในรายการทางแห่งชีวิต เป็นทางที่จะช่วยทำให้ ผู้ชม ผู้ฟัง มีกำลังใจ มีความแน่ใจมีความชัดเจน มีความมั่นอกมั่นใจว่า ทางที่ ตนเองกำลังเดินอยู่นี้ จะไม่พลาดแน่ จะไม่หลงแน่ ไม่มีอะไรที่น่ากลัว เท่ากับเมื่อเราหลงทาง ผมไม่ทราบนะครับว่า ท่านที่กำลังชมอยู่นะครับเคยมีประสบการณ์ เดินหลงทางขับรถหลงทาง เหตุการณ์เหล่านี้เคยเกิดขึ้น กับท่านบ้างหรือเปล่าครับ ผมเคยนะครับ แล้วก็งงนะครับงงหาทางออกไม่ได้ แต่จนกระทั่ง ได้ไปพบป้ายนะครับที่มันบอกว่านี่แหละ จะไปในทางที่ผมต้องการจะไปโอ้ผมก็ มีความ รู้สึกที่ดีใจชื้นขึ้นมาเลยครับเพราะว่า จะได้กลับถึงบ้านแน่นอน เช่นเดียวกันครับในบางคนในวันนี้ อาจจะ เดินอยู่ในเส้นทางที่ ไม่มีความแน่ใจว่าสิ่งที่กำลังเดินอยู่นั้นสิ่งที่ทำอยู่นั้น เป็นสิ่งที่ควรหรือไม่ควร ก็ยังมีความลังเลใจ เผชิญกับทางไม่ใช่สองแพร่งหลายแพร่ง จะทำยังไงดี นะครับรายการอันนี้ก็จะเป็นรายการที่จะ ช่วยให้ พี่น้องนะครับได้คุณและได้ประโยชน์ และอย่าลืมบอกคนอื่นๆด้วยนะครับ เกี่ยวกับรายการนี้นะครับว่า ให้เขา มาร่วม ชมและก็มาร่วมฟัง อันนี้เป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะสามารถช่วยเพื่อนๆของเรานะครับ ในวันนี้ผมก็นำเอา คำสอนคำชี้แนะ ของพระเยซูคริสต์เจ้าอีกตอนหนึ่งนะครับอยู่ใน พระธรรมแมทธิวบทที่5ซึ่งเป็นคำเทศนาบน ภูเขานะครับ แมทธิวบทที่5ข้อที่10มีข้อความอย่างนี้นะครับว่า ความสุขมีแก่ผู้ที่ถูกข่มเหงเพราะความชอบธรรม เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขาแล้วโอ้ ข้อความนี้น่าคิดมาก จะมีความสุขได้ยังไงล่ะครับ ถ้าชีวิตของเราเนี่ย ถูกข่มเหง ไม่ว่าจะเป็นข่มเหงน้ำใจ ไม่ว่าจะเป็นการข่มเหง ทางร่างกาย เรามีความสุขไม่ได้แหละครับ แต่ว่าพระเยซูคริสต์พูดถึงการถูกข่มเหง เรื่องหนึ่ง ในบริบทหนึ่งมิติหนึ่ง ถ้าคนหนึ่งคนใด เผชิญกับการข่มเหงอันนี้ แล้วก็ รับความเจ็บปวด ที่ถูกข่มเหง ในกรณีอย่างนี้ พระเยซูบอกว่าจะมีความสุข นั่นคืออะไรครับ เมื่อผู้นั้นถูกข่มเหงเพราะความชอบธรรม นั่นหมายความว่าพระเยซูคริสต์กำลังบอกว่า ในโลกนี้ มีทั้งคนชอบธรรมและมีทั้งคนอธรรม และคนที่ชอบธรรมเนี่ยนะครับมักจะถูก กลั่นแกล้ง เอารัดเอาเปรียบ ดูถูกดูแคลน ถูกข่มเหงทั้งน้ำใจ และถูกข่มเหงทั้งร่างกาย เมื่อเราถูกข่มเหงเนี่ย สิ่งที่มนุษย์เราชอบทำก็คือว่า ตอบโต้ โกรธ เกลียด หาทางที่จะแก้แค้น เหมือนกับคนที่ชอบดูหนังจีนมากๆนะครับบุญคุณเนี่ยจะต้อง ตอบแทนแค้นนี้ต้อง ชำระดังนั้นก็มีบางคนก็เอาไอ้ลักษณะอย่างนี้นะครับว่าจะต้องไปแก้แค้น หรือว่าตอบโต้อย่างรุนแรง เขาด่ามาก็ต้องด่าตอบเขาตีมาต้องตีตอบและต้องด่ามากกว่าเดิมหรือว่าจะตีกลับมากกว่าเดิม พระเยซูคริสต์ ตรัสว่า สำหรับคนทั้งหลายที่ได้รู้จักพระเจ้า คนทั้งหลายที่ได้รับเอา พระเจ้าเข้ามาสู่ชีวิตของเขา เขาจะไม่เอาการตอบแทน การ ร้ายด้วย ความร้าย เขาจะตอบแทนการร้ายด้วยการดีพระเยซูคริสต์จึงบอกว่าบุคคลผู้ใดเนี่ย นะครับที่ถูกข่มเหงเพราะความชอบธรรม นั่นหมายความว่า เขามาตำหนิเรา เขามาอิจฉาเรา เขาโจมตีเราเขาใส่ร้ายเราเขาแกล้งเราเพราะว่าเราเป็นคนถูก เพราะว่าเราทำในสิ่งที่ดี เราทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่ว่าถูกคนอิจฉา ถูกคนใส่ร้าย ถูกคนกลั่นแกล้ง พระเยซูคริสต์บอกว่า ท่านก็ได้รับพระพรของพระเจ้าแล้ว เพราะเนื่องจากว่า มีไม่กี่คนในโลกนี้นะครับ ที่ยอมที่จะเป็นอย่างนี้ ไม่ยอมที่จะมีจุดยืน เพื่อความถูกต้อง เพราะว่า คนทั่วไปแล้ว เมื่อถูกการร้าย ทำความดีไม่ได้รับคำชม ทำความดีมีคนตอบแทนด้วยการร้าย พูดดีก็ได้สิ่งตอบแทน มาเป็นพูดร้ายดังนั้นเขาบอกว่าเขาจะทำต่อไปทำไม เราทำดีต่อไปทำไม เราทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อไปทำไม ก็เราก็ทำเหมือนเขา ไม่ดีกว่าหรือ แต่พระเยซูคริสต์บอกว่าไม่ใช่ ผู้ที่ได้มีพระเจ้าอยู่ในใจแล้วเขาจะไม่ทำเช่นนั้น เขาจะเรียนรู้จักที่จะมีความอดกลั้น มีความอดทน และเขาสำนึกอยู่เสมอว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มีความบริสุทธิ์ พระเจ้าเป็นผู้ที่ยุติธรรมพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความจริงพระเจ้ามองเห็นและพระเจ้าสามารถประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคน ดังนั้นเราก็จะอดทน ให้พระเจ้านั้น เป็นผู้ที่จัดการกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเอง ดังนั้นเราก็จะไม่ไปทำร้าย ทำไม่ดีเพราะเนื่องจากว่าคนอื่นทำร้ายและทำไม่ดีแก่เราเราจะไม่ตอบโต้อย่างนั้น พี่น้องครับ เพื่อนของผมคนหนึ่งเขาบอกกับผมอย่างนี้นะครับแล้วก็ผมก็เห็นว่าเป็นความจริง บอกว่าคุณวีรชัย คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำไม่ดีที่จะให้คนเกลียดคุณนะ ถ้าคุณทำอะไรที่ดีกว่าเขาเขาก็เกลียดคุณแล้ว มาคิดถึงอันนี้แล้วรู้สึกเป็นความจริงนะครับเราไม่ต้องไปทำร้ายกับใครหรือเรา ทำสิ่งที่เราเรียกว่าเลวๆไม่จำเป็นนะฮะ เพียงแต่เราทำอะไรบางอย่างที่ดีไปกว่าคนอื่น เราก็ มีคนที่จ้องทำร้ายเราแล้วดังนั้นผมจึงอยากจะบอกแก่พี่น้องหลายว่าถ้าเราอยากจะมีความสุข ขอให้เรามีจุดยืนที่จะ อยู่กับความถูกต้อง อยู่กับความเที่ยงธรรมอยู่กับความยุติธรรมอยู่กับคุณงามความดี และถ้าเราถูกข่มเหงเพราะเรื่องอย่างนี้ พระเยซูคริสต์นะครับบอกว่า ท่าน ก็จะมีความสุขและก็อาณาจักรสวรรค์เป็นของเขาแล้ว นั่นแสดงให้เห็นว่าคนนั้นจิตใจของคนนั้นพระเจ้าได้ครอบครองเขา แสดงให้เห็นว่าผู้ที่เป็นประมุขเหนือจิตใจของเขานั่นคือพระเจ้าแห่งความชอบธรรม ฉะนั้นอยากจะให้เราทั้งหลายได้เรียนรู้นะครับที่จะมอบสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้น ทั้งดี และไม่ดี ให้อยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้า จงมีความอดกลั้น จงมีความอดทน ทำคุณงามความดี ทำในสิ่งที่ถูกต้อง คิดในสิ่งที่ถูกต้องพูดในสิ่งที่ถูกต้อง และทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่พระเจ้าได้สอนให้เราทำ ถ้าเราทำอย่างนั้นนะครับ พระเจ้าก็จะอวยพรเรา อีกครั้งหนึ่งนะครับอยากจะ เชิญชวนพี่น้องนะครับได้เข้ามาร่วม ในการนมัสการในคืนวันเสาร์ด้วยกันกับเรานะครับขอบคุณพระเจ้านะครับที่มีบางคนนะครับกำลังเข้ามาร่วมประชุมในวันเสาร์ กับเราเพราะว่าเขาไปนมัสการวันอาทิตย์ไม่ได้เขาก็คริสตจักรของเรานะครับก็เปิดโอกาสสำหรับคนที่มา วันเสาร์ได้และหลังจากที่มาวันเสาร์แล้วถ้าต่อไปวันอาทิตย์นะครับท่านสามารถที่จะไปโบสถ์ที่ท่านอยู่ได้นะครับถ้าท่านมาจากที่อื่นท่านก็ไปโบสถ์กลับไปยังคริสตจักรที่ท่านอยู่ถ้า พลาดในวันอาทิตย์ก็สามารถที่จะมาร่วมนมัสการได้นะครับในวันนี้เห็นจะต้องจบลงขนาดนี้เพราะว่าเวลาก็หมดแล้วนะครับก็ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรพี่น้องทั้งหลายจำไว้นะครับว่า เราพร้อมที่จะถูกข่มเหงนะครับ แต่ไม่ใช่เพราะการร้ายนะครับ แต่ถูกข่มเหงเพราะว่าเราตั้งใจทำดีเราตั้งใจคิดดีต้องการพูดในสิ่งที่ดีต้องการปฏิบัติในสิ่งที่ดีถ้าเราถูกข่มเหงเพราะอันนี้ พระเจ้าก็จะอวยพรเรานั่นแสดงให้เห็นว่าอาณาจักรของพระเจ้าได้ครอบครองอยู่ในใจของท่านแล้ว ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรและ ขออนุญาตให้ผมในวันนี้นะครับที่จะอธิษฐานเพื่อพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องเจ็บป่วยอยู่หรือมีปัญหาอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ มาร่วมอธิษฐานกับผมนะครับและก็ขอพระเมตตาของพระเจ้า ได้สัมผัสและแตะต้องชีวิตของพี่น้องอธิษฐานร่วมกันนะครับ พระบิดาเจ้าใน เวลานี้ถ้าจะมีคนหนึ่งคนใดที่กำลัง อธิษฐานร่วมกันกับข้าพระองค์ถ้าเขาเจ็บป่วยอยู่ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดบำบัดรักษาไม่ว่าเขาจะอยู่โรงพยาบาลไม่ว่าเขาจะอยู่ที่บ้าน ถ้าเขามีปัญหาครอบครัวถ้าเขามีปัญหาในหน้าที่การงานถ้าเขาตกงานอยู่พระองค์เจ้าข้าถ้าเขามีเรื่องร้อนใจในวันนี้ถ้าเขามีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจเขาไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไร ข้าแต่พระเจ้า ขออวยพรให้แก่เขาขอให้เขาได้รับพระพรจากพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเปิดทางและบำบัดทำสิ่งดีให้บังเกิดแก่ชีวิตของเขาด้วย ขอพระเจ้าอวยพร ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เอาละครับขอลาพี่น้องนะครับแล้วก็จะพบในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ